Turn your back to the wind.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Motor Variety by รวิพลค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะในเวลาดีๆนะคะ หลังเคารพธงชาตินะคะ 18 นาฬิกากว่าๆนิดๆ ไปจนถึง 19 นาฬิกานะคะ โดยประมาณค่ะ ผ่านทาง Variety Channel นะคะ กับดิฉันธารทิวาอิ่มใจบุญนะคะ และในวันนี้อาจารย์รวิพล สุวรรณผ่องของเราก็ติดภารกิจไม่ได้มาด้วยในวันนี้นะคะ แต่ว่ามีการเปิดสายเหมือนเดิมนะคะ ให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาในช่วงที่ 2 นะคะ และอย่างที่บอกนะคะ ช่วงที่ 1 เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์ต่างๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันแบบใหม่ๆสดๆเลย และช่วงที่ 2 นะคะ ก็สามารถยกหูโทรศัพท์นะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 029349258 ถึง 9 นะคะ หรือจะเป็น SMS ค่ะที่สามารถส่งเข้ามาได้เลยตลอดระยะเวลาของรายการนะคะ จะส่งเข้ามาร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือว่าจะส่งเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์ก็ยังได้ค่ะ แต่อย่าลืมบอกยี่ห้อรุ่นแล้วก็ปีนะคะ ย้ำแค่ 3 อย่างนี้เท่านั้นเองนะคะ อาจารย์รพลก็พร้อมที่จะให้คำตอบในทุกๆคำถามกับคุณผู้ชมค่ะมาเราไม่รอช้ากันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้เลยนะคะ ในข่าวแรกของเราก็จะไปที่ค่ายของทาง Honda ค่ะ ที่ทำการนะคะสวนกระแสไม่หวั่นวิกฤตทางการเมืองของไทยค่ะ ที่ทำการดำเนินธุรกิจนะคะ เป็นระยะยาวเป็นหลักค่ะ และเชื่อมั่นแล้วก็มีความเข้าใจนะคะ ในวัฒนธรรมของไทย และคาดว่าทุกๆอย่างนะคะ จะจบแล้วก็กลับมาดีเช่นเดิมเลยค่ะค่ะ แล้วก็เผยนะคะว่าในปีนี้ค่ะมีการเตรียมส่งรถใหม่นะคะ สู่ตลาดอีกหลายรุ่นเลย เพื่อเป็นการตอบสนองนะคะ ลูกค้าทุกๆไลฟ์สไตล์เลย แม้ว่าภาพรวมยอดขายจะลดลงไป ตามการชะลอตัวของตลาดค่ะ รถที่ประเมินจะเหลือเพียง 1,130,000 คันค่ะ ขออภัยค่ะ 1,130,000 คันค่ะ คุณพิทักษ์นะคะพฤทธิสาริกรค่ะ รองประธานกรรมการบริษัทอาวุโสนะคะ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยค่ะว่า ปีนี้นะคะมีปัจจัยหลายอย่างเลยที่ส่งผลกระทบต่อตลาดรถยนต์ในไทยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าปัญหาการเมืองในปัจจุบันทำให้คาดว่าตลาดรถยนต์รวมปีนี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,130,000 คันนั่นเองค่ะ จากปีที่ผ่านมานะคะ ก็ทำได้ทั้งหมดถึง 1,320,000 คันค่ะ โดยในส่วนของ Honda นะคะ วางเป้าหมายการขายก็ไว้ที่ประมาณ 80,000 คันเท่านั้นเองค่ะ ลดลงจากปีที่แล้วที่มียอดขายนะคะ 213,000 คันค่ะปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ ก็ไม่ได้ส่งผลต่อ Honda ในไทยเลยค่ะ เพราะว่าทาง Honda เองนะคะมองการดำเนินธุรกิจระยะยาวเป็นหลักค่ะ และจากการที่ Honda นะคะเข้ามาดำเนินธุรกิจในไทยเป็นระยะเวลานานนะคะ สู่ปีที่ 50 แล้วล่ะค่ะ จึงมีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมไทยค่ะ และยังคิดนะคะว่าครั้งนี้มีความใกล้เคียงที่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ครั้งค่ะ ที่จะสุดแล้วนะคะจะกลับมาดีเหมือนเดิมเลย ดังนั้นการลงทุนต่าง ๆ ของ Honda จึงเป็นไปตามแผนงานค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นโยบายของ Honda ทั่วโลกยังคงมุ่งที่จะสร้างสรรค์รถให้ตอบสนองลูกค้าได้รวดเร็วค่ะ และขณะเดียวกันนะคะ จะต้องมีราคาที่เหมาะสม และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ลดมลพิษสิ่งแวดล้อมในเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่ง Honda ในไทยนะคะ จะยึดมั่นทิศทางการดำเนินธุรกิจเดียวกันนี้ต่อไปค่ะ จบที่ข่าวของ Honda นะคะที่ทำการสวนทางกับ วิกฤตการณ์การเมืองในขณะนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ข่าวของเชฟโรเลตนะคะขออภัยค่ะเชฟโรเลตชี้นะคะว่าอินโดนีเซียนะคะจ่อที่จะแซงไทยขึ้นแทนผู้นำยอดขายรถยนต์อาเซียนในปีนี้ค่ะ ระบุนะคะกำลังซื้อสูงค่ะประชากรได้เปรียบในขณะที่ไทยนะคะ ตลาดยังมีการหดตัวค่ะทางด้านของคุณกุสตาโว โครอสซีนะคะรองประธานฝ่ายขายการตลาด และบริการหลังการขายประจำประเทศไทยค่ะ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริษัท General Motor ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Chevrolet Sales ประเทศไทยจำกัดนะคะ กล่าวเลยค่ะว่า ปัจจุบันตลาดรถยนต์ในภูมิภาคอาเซียนกำลังขยายตัวได้ดีค่ะ จากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นและเศรษฐกิจที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำให้เป็นที่สนใจนะคะของผู้ประกอบการยานยนต์จากทั่วโลกค่ะ ปัจจุบันนะคะไทยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเลยโดยปีที่ผ่านมาค่ะ สามารถสร้างยอดจำหน่ายนะคะ ได้มากกว่า 1,330,000 คันค่ะ ซึ่งก็ถือว่าสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ในภูมิภาคเลยนะคะ ขณะที่อินโดนีเซียค่ะก็ตามมาในอันดับที่ 2 อย่างไรก็ตามนะคะ ตลาดรถยนต์ไทยที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรถคันแรกนะคะ รวมไปถึงทิศทางกำลังซื้อที่ลดลง จะทำให้คาดว่ายอดขายจะลดลงมาอยู่ในระดับประมาณ 1,200,000 คันค่ะ และขณะที่อินโดนีเซียนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,300,000 คัน ครองอันดับที่ 1 แทนประเทศของเรานั่นเอง ทั้งนี้นะคะ สมาคมยานยนต์อาเซียนค่ะ รายงานยอดจำหน่ายรถยนต์ในอาเซียนช่วงเดือนมกราคมเดือนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้วนะคะ ก็พบว่าประเทศไทยของเราค่ะ ก็ทำได้สูงสุดนะคะ 1,210,000 คันค่ะ ก็ลดลงไป 5.8% ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันนะคะของปีที่แล้วตามมาด้วยอินโดนีเซียนะคะ 1,130,000 คันค่ะ ก็เพิ่มขึ้นเป็น 10.3% ค่ะ มาเลเซีย 5,950,000 คันนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเป็น 4.9% ฟิลิปปินส์นะคะ 164,000 คันค่ะ ก็เพิ่มขึ้นเป็น 16.1% ค่ะ เวียดนามนะคะก็เป็น 87,000 คันค่ะ เพิ่มขึ้น 21% สิงคโปร์นะคะ 30,400 คัน ลดลงไป 11.8% ค่ะ บรูไนนะคะ 17,100 คัน ก็เพิ่มขึ้นเป็น 0.6% นั่นเองค่ะ ทางอินโดนีเซียนะคะเป็นตลาดรถยนต์ตลาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งในภูมิภาคค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นด้านการยอดขายหรือว่าการผลิตนะคะ โดยมีความเปรียบเทียบคือจำนวนประชากรที่มากกว่า 250 ล้านคน และที่ผ่านมาค่ะอินโดนีเซียเองนะคะพยายามดึงการลงทุนเข้าประเทศอย่างต่อเนื่องเลย รวมไปถึงล่าสุด คือการเปิดโครงการส่งเสริมนะคะการลงทุน Green Car ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าโครงการรถยนต์ขนาดเล็กประหยัดนะคะที่มีรายละเอียดใกล้เคียงกับโครงการ Eco Car ของไทยเรานี้เองนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม อินโดนีเซียนะคะก็ออกมาให้ข่าวค่ะว่าค่ายรถยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่าง Volkswagen นะคะตัดสินใจที่จะเข้าลงทุนค่ะ Volkswagen เองนะคะก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่รัฐบาลไทยต้องการให้เข้ามาลงทุนในโครงการ Eco Car Phase 2 เช่นกันค่ะ คุณโคลอสซี่นะคะก็ยังกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เชื่อว่าในอนาคตนะคะ ไทยยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากเลย เนื่องจากสัดส่วนรถต่อประชากรยังอยู่ในระดับต่ำค่ะ ค่ะเรามาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ ข่าวนี้ก็เป็นทางค่ายของ BMW ค่ะ ที่เพิ่งจะเผยโฉมนะคะของ M235i ค่ะ ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ จากสื่อมวลชนทั่วโลกไม่นานมานี้เองค่ะ ล่าสุดนะคะ ยักษ์ใหญ่อย่างเยอรมนีนะคะ ก็เปิดเผยถึงแผนการทำตลาดรถยนต์คูเป้เวอร์ชัน hardcore ค่ะ ที่จะใช้นะคะชื่อว่า M2 ค่ะ โดยจะเน้นน้ำหนักเบาและความทรงพลังที่สุดในลาย Series 2 นั่นเอง โดย M2 นี้นะคะก็จะออกมาทดแทนรุ่น 2013 BMW Series 1 M Coupe นะคะ ซึ่งใช้ขุมพลังขับเคลื่อน 6 สูบแถวเรียงค่ะ ความจุกระบอกสูบก็อยู่ที่ 3.0 ลิตรนะคะ พ่วงเทอร์โบชาร์จแบบเดียวกันนะคะ กับที่วางอยู่ใน M4 และ M3 นั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะ พละกำลังนะคะ ก็อาจจะถูกลดทอนให้เหลือแค่ 380 แรงม้าก็มากกว่า M23i ขออภัยค่ะ M235i นะคะ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่า M3 และ M4 ค่ะ ระบบกำลังนะคะจะใช้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบความสะดวกสบายก็สามารถที่จะเลือกเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch นะคะ เป็นแบบ 7 สปีดค่ะ เป็นออปชันพิเศษเลยค่ะ M2 นะคะใช้เทคโนโลยีแชสซีรุ่นใหม่และเฟืองท้าย Limited Slip เดียวกับ M3 และ M4 นะคะขณะที่ช่วงล่างค่ะจะได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลย ซุ้มล้อหน้าขนาดใหญ่ขึ้นนะคะและบอดี้คิทแบบสปอร์ตเพื่อเพิ่มความลู่ลมนะคะตามหลักอากาศพลศาสตร์ค่ะและยังคาดว่า BMW M2 นะคะจะออกทำตลาดภายในปี 2016 ค่ะซึ่งก็คืออีก 2 ปีข้างหน้านี้เองและออกแข่งขันนะคะใน segment เดียวกับ Mercedes-Benz A45 AMG และ Audi RS3 นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะกับค่ายนี้เลย Toyota ค่ะซึ่งเป็นการรักษายอดขายนะคะเบอร์ 1ของโลกนะคะ2 ปีซ้อนเลยค่ะซึ่งก็เบียดแซง GM นะคะ VW นะคะด้วยตัวเลขยอดขายเกือบ 10 ล้านคันนะคะในช่วงปี 2013 ที่ผ่านมานี้เองส่งผลให้ทาง Toyota นะคะก็สามารถที่จะรั้งบัลลังก์ค่ายรถที่มียอดขายสูงสุดในโลกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ Toyota นะคะเกือบได้ชื่อว่าเป็นค่ายรถรายแรกที่ทำยอดขายนะคะถึงระดับ 10 ล้านคันใน รอบปีเดียวนะคะโดยมีตัวเลขอยู่ที่ 9,980,000 คันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นนะคะก็คาดว่าจะสามารถทะลุหลัก 10 ล้านได้อย่างแน่นอนในปี 2014 นี้โดยมีการประเมินกันเอาไว้นะคะว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 4% ไปอยู่ที่ 10,320,000 คันเลยทีเดียวค่ะ ทาง General Motors นะคะก็รั้งอันดับ 2 นะคะค่ายรถที่มียอดขายสูงสุดค่ะก็มีตัวเลขอยู่ที่ 9,710,000 คันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทาง GM มีอัตราเติบโตถึง 4% ในปีที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่ามากกว่าทาง Toyota นะคะที่เติบโตขึ้น 2% ขณะที่อันดับที่ 3 ก็ตกไปเป็นค่ายของเยอรมันนะคะคือ Volkswagen ที่ยังไม่เปิดเผยถึงตัวเลขจนกว่าจะถึงเดือนมีนาคมในปีนี้นะคะและก็คาดว่าจะทำได้ที่ 9,700,000 คันค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทาง General Motors ครองตำแหน่งบริษัทรถยนต์ที่มียอดขายสูงสุดในโลกมายาวนานถึง 8 ทศวรรษก่อนที่จะถูก Toyota นะคะโค่นลงไปในปี 2008 ค่ะโดย GM นะคะก็หวนกลับมาเป็นเบอร์ 1 ในปี 2011 หลังจากที่ Toyota เองนะคะก็ประสบปัญหาการผลิตอย่างหนักจากเหตุภัยนะคะที่เขาเรียกกันว่าสึนามินั่นเองแต่ยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นนะคะก็กลับมาเป็นผู้นำได้อีกครั้งในปี 2012 และปี 2013 ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักข่าวหนึ่งนะคะกับค่ายรถหรูเหมือนกันรถสปอร์ตบริษัท Porsche Asia Pacific นั่นเองค่ะสำนักงานภาคพื้นนะคะและบริษัทลูกของ Porsche นะคะที่ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์ก็ได้แต่งตั้งให้มาตินลิมเพิร์สนะคะมารับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการค่ะตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะคะปีนี้นี่เองเป็นต้นไปเลยโดยมาตินลิมเพิร์สนี่เองนะคะก็เป็นนักบริหารชาวเยอรมันที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการรับผิดชอบนะคะการบริหารเครือข่ายของผู้นำเข้ารถยนต์ Porsche ใน 13 ประเทศของภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกอย่างเป็นทางการค่ะ มาติน ลิมเพิร์สนะคะร่วมงานกับ Porsche AG ในประเทศเยอรมนีนะคะมานานกว่า 10 ปีเต็มนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ในการบริหารอย่างมืออาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในเรื่องของการทำการตลาดและการขายค่ะ ซึ่งลิมเพิร์สเองนะคะก็กำลังรับผิดชอบดูแล Porsche นะคะในตลาดรถยุโรปตะวันออกนะคะและยุโรปเหนืออยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ ลิมเพิร์สจะมารับหน้าที่ใหม่นี้นะคะแทนคุณคริสเตอร์เอ็กเบิร์กที่ย้ายไปประจำและดูแลเพอร์เช่ในตลาดตะวันออกกลางค่ะรวมถึงนะคะรับผิดชอบในส่วนของการนำเข้าและเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายในตลาดตะวันออกกลาง ตลาดเลแวนนะคะตลาดแอฟริกาและอินเดียค่ะการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความสามารถในองค์กรของปอร์เช่นะคะคือสิ่งที่สำคัญและเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นในการพัฒนาต่อไปค่ะสำหรับแผนงานของบริษัทในอนาคตรวมไปถึงการสร้างความสำเร็จให้แบรนด์ปอร์เช่อย่างต่อเนื่องค่ะ Porsche Asia Pacific นะคะก็เริ่มเปิดดำเนินงานเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนะคะปี 2001 ค่ะ ก่อตั้งขึ้นนะคะเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับตลาดปอร์เช่ในเอเชียแปซิฟิกค่ะซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆและเพื่อเป็นการสนับสนุนผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของปอร์เช่อย่างใกล้ชิดนะคะ Porsche Asia Pacific ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของปอร์เช่นะคะ 13 ประเทศนั่นก็คือบรูไนกัมพูชานะคะเฟรนช์โปลินีเซียนะคะอินโดนีเซียมาเลเซียมองโกเลียนิวแคลิโดเนียนะคะฟิลิปปินส์สิงคโปร์ศรีลังกาไต้หวันไทยและเวียดนามค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวที่ฟ้าได้นำมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมนะคะผ่านทางรายการ มอเตอร์วาไรตี้ by รวิพลนั่นเองค่ะและห้ามพลาดนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับรถยนต์ก็สามารถโทรเข้ามากันได้เลยนะคะที่เบอร์ 029349258 ถึง 9 นะคะหรือจะเป็น SMS นะคะอย่าลืมพิมพ์ M ก่อนแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงตามด้วยข้อความค่ะส่งมาที่ 4838377 ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกันนะคะ
Turn your back to the wind. There's a world outside every dark.